ค่ะจะกับน้องหมิวหิวขี่หิวไก่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเมืองอะไรนะคะ
Richmond
Richmond เมืองโบราณนะคะ ที่หนึ่งร้อยร้อยปี It's okay darling อ๋อ thank you ไปก่อนเลยกูกุกุกกะกามาแล้วแล้วค่ะ เราจะมาร่วมทริปกันนะคะเจอกันในเมืองนะคะ
เดี๋ยวรออีกคันนึงก่อน
สวัสดีค่ะทุกๆคน
อันนี้ไงดารามาแล้ว
UK นะคะดารามาแล้วค่ะ
ฮัลโหล กา
โอเคมาเดี๋ยวของเราเจอกันที่ในเมืองนั้นนะคะ
ย
เมืองอะไรไม่รู้เป็นชีพเบ็ดตกปลาหาปลาซิวอ้าวหาปลาขอดมากินมือแรงค่ะ เจอกัน
เร็ว เร็ว
ถ้าจมูกฉันบอกคนยังนี่แล้วพาขับรถ ขับไว้ไว้ดอก ผู้เฒ่าบ้านเฮาสับไม่กระเท่าอยู่บ้านเลยนะคะเด็ดให้โลกุ้งไก่ถามงานศพอยู่นี่ค่ะเฒ่าปันใดก็ขับแท็กซี่หารับจ้างค่ะ
ว้าย
ง่วงบักแฮงเนาะหน่อยเลิกงานเลิกเรียนแล้วพุ่นอ่ะอุ้ยคน
อุ้ยไกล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 
ไก่เยอะมากเลยซองไปดูซองหมวกไปดูอู้บ่ทันวะ
น้อยนะมีอยู่ไก่เต็มเลย ไก่ดีด้วยนะ
เอีย Richmond บ่บอกบ่หูเรื่อง โอเค
เอาซีพูดกับเขาก่อน
เออ it's Richmond Richmond yeah โอเค ว้าว beauty ตอนแรกก็จะอุ้ยไม่หอดพระ
พระอะไร
เบิดพระ พระเนี่ย
อีโดไม่ใช่พระ
คนตาหยาทีนะโอ้รถตาหยาบ้านเขาไหม
อากาศดีเนาะน้องหมิววันเนี้ย
น้องว่าอากาศดีฮ้อนมาก ฮ้อนบือบืออยู่ฮ้อนบือบือลมพัดหมอยวีวี ไปค่ะ เจอกันในเมืองเจอกันค่ะเขาก็ถึงเมืองมาแล้วค่ะคุณน่ะ มีหอดเขาขายต้นดอกไม้อหย่างกับมีมันเยอะแยะนะคะพูดเบื้องบ้านเขาค่ะขีดินหินแห้งกับบ่มีค่ะขีตมขีตมกับบ่มีค่ะดีค่ะไรเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองเก่าแก่มากสวยที่สุดนะคะแต่ไม่รู้
รถชนกูแล้วชนกูแล้ว
ชื่อเมืองอะไรคะ
ที่สุดหรือเปล่าชื่อ
ชื่อเมืองอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
Richmond
สวัสดีเจ้
ว้ายระวังรถ
Richmond โอ้ระวังเหยียบโอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวเออผู้บ่าวตอนนี้เรากำลังจะไปทางไหนดีน้ำหวานเราจะไปทางไหน
า
ก็ยังไม่รู้เราไปหากาแฟกินก่อนดีไหมอ่ะ
เขาบอกว่า เมืองนี้สวยมากต้องตามนะคะแต่ว่าอย่าอย่าท่วงดังฉันนะว่าดังจะซอดแล้วค่ะ
ใช่
โอเค เจอกันนะคะ let's go
เจอกันจ้า
no more อีกแล้วพรมนี้พรมนี้จากจีน
ตอนนี้เราจะไปดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ
อืม อีดอกกูบอกว่ากูจะไม่ให้แล้วนะมาให้อีกแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
น้องมิว อีหยังอีหยัง
ผัวโทรมาเนี่ย ผัวโทรมาหน้าจอแตก เอ อ
you you say you say say hello
เออ
เออ
หน้าจอแตกมาให้เบื้องไรผัวผัวส่งเงินมาให้ไปซื้อกับคงกับข้าวแล้วก็พาไปมูไปเที่ยวค่ะมื้อนี้เขากับไหมร้านอีหยังก็
โอเค คอสตาไปกินกาแฟกันก่อนเติมพลังก่อน
พาสต้านะคะ ไปกินกันจ้า
น้องหมิวเรียนเรียนภาษาอังกฤษถึงไหนแล้ว สั่งกาแฟให้พวกพี่หน่อยค่ะ
เอาหอดใด เอาอะไร เอาอย่าง
เอาลาเต้เย็นค่ะสั่งให้หน่อย
ลาเต้เย็นเอาอะไร
มอคค่า
มอคค่าเอาคนละอันกันเลยสินี่
เดี๋ยวนี้เอาคาปูชิโน่
เอาก็เริ่มก่อน
โอ้คาปูชิโน่มอคค่า
คาปูชิโน่สอง มึงก็สั่งไปเลยสิทีละอันก่อน
hot ใช่ไหม
ฮอตฮอตชู
hot คาปูชิโน่ three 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 ใช่ไหม
สองสอง
ใช่สาม
สี่
สาม
ไม่ต้องอะไรก่อน can I อะไร
Can I have hot cappuccino Yes, please.
นี่เอามาค่าเย็น
And mocha, one mocha with ice.
เย็น
And
ลาเต้เย็น
latte with ice, please. น้ำลายโฟก
น้ำหวานอันน้ำหวาน น้ำหวาน
น้ำหวานเอาอะไร
Hot latte
Hot latte
please ด้วย
please
please
ภาษาอังกฤษแปลมากเลยอ่ะ
เอาเอาอะไรนะเอาอะไรนะ
อ๋อ
ผู้ชายอะไรอ๋อสายผู้ชาย
ดีมาก
โอเค
เนี่ยเรามากับเจ
อ่ะทุกคนขอบคุณก่อน
สิบเจ็ดปอนด์กว่า
อ๋อ sit here yes อ่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องหมิวขอบคุณ
ขอบคุณน้องหมิว
thank you Dave นะคะ
อ๋อปังมา
thank you thank you สามี
ขอบคุณมาดามหมิวด้วยนะคะพร้อมกับสามีที่ดูแลเราเป็นอย่างดี
เจอกันอันไหนฮิมอนอะยุยไก่ละโลโลป้าไปแต่สีนอหล่อไปอมโค้ยขังถาดห่างนี่เปียงนวานเอิญเขาดูบ้านอยู่บ้านใดผู้บ่าวอยู่บ้านใดจ้า
อยู่น้ำแข็งไปด้วยเลย
อายอายรวมผู้ชายอายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหน้าบานแล้วเนาะโอ้เบิ่งคุยมาด้วยเนาะอายอายจ้า ผู้บ่าวอยู่บ้านใดเนาะโอเค เออออกว้ายคือปตาสีแท้อายหุยน้ำหวานก็ยิ้มจนจนคืนหมดแล้ว โอ้ยไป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 หาเขาในห้องน้ำเขาเอิ้นไปกินขี้ <laughs> แล้วค่ะตอนนี้ค่ะฮอดแล้วค่ะหมองก่อสร้างของเฮาเออแล้วก็มันนี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าอย่างโทรอย่างก็โทรศัพท์บ้านเขามันห่างไหม
เอา
โทรศัพท์ไหม
เอา
ไม่อย่างเข้าไปละ
เอา คือ คือว่าพามาเที่ยวจังหรือว่าพามาก่อสร้าง
พาเที่ยวค่ะบ่ได้มาเที่ยวมาเฮ็ดก่อสร้างค่ะเฮ็ดงานนี่ค่ะมีคนถามว่าน้องวัน
เอา
น้องหมีเฮ็ดงานค่ะก่อสร้างข้างในนี่ค่ะ
เอาล่อซื้อบ่นี่
รอซื้อ
ก็ซื้อมาอีกแล้วว่า
ได้ลาหมองเฮ็ดงานคันแต่มื้อนี้หยุดก็เลยพามาเบิ่งหมองเฮ็ดงานซื้อๆเนี่ยเบิ่งเพียง
เอา นี่บอกนี่บอกที่ว่าเขาว่าตัวตัวคนมาให้
คืออะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรตายอ่ะ
แล้วพวกฉันแต่งตัวมากันอย่างเงี้ย
แต่งตัวไม่ได้ดูการมั้งยะยะดูฉันเป็นตัวอย่าง
เออ
ไปขนปูน
ออกไปขนปูนเลย
ไป อ่า ไป เจอกันค่ะ let's go ยังไม่หาย เขาดีกีตาร์ฟรีโซ
เต้น
มึงมีเงินหยอดให้เขา
เต้น เร็ว
น่ารักอ่ะเหมียวดูเขินเนาะ
ค่ะ
อ่านมาอย่างว่าไป
อันแรกๆเลย
ที่หว่านแหที่ลงปลาสามสิบบาท รักษาทุกโรคแล้วก็ไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Richmond นะคะเซอร์ก็จะไปเอ่อขึ้นเขาบอก
เอาใหม่ Richmond Castle อ่ะข้างล่างด้วย
Richmond Castle อัน
สะกดเลย
อันกินผักกันจองซะอันโอเค ไปทางฝั่งนู้นนะโอเค
โอเค
เจอกันขึ้นเขางานค่ะ
เดินสวยๆ
สับคนนี้
ตีลังกา
ถ่ายไปน้ำแน่ไปน้ำแน่จ้า เออ ตอนนี้เขาก็หอดปราสาทแล้ว ปราสาทอะไรไม่รู้ข้างในมันมีลำโพงลำธารข้างในนะคะอุ้ยอย่าเข้าไปจังเลยแต่เราต้องไปเสียเงินข้างในก่อนนะคะ เสียเงินของไหนบอพี่หญิง
โดยตรง
โดยตรงค่ะมีอหย่างก็ข้างในมีอหย่างเลือดเลือดมีหอมแมงเมา แมงเมาเต็มอยู่ ตอนนี้เราไปไปดูว่า
มีส้มผักเสี้ยน
ข้างในเขาจะต้องเสียเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะไปดูก่อนนะคะอ่ะเท่าไหร่วะ
Twenty-five
อ๋อ
อ๋อต้องไม่
25 per person.
ต้องต้องต่ำต้องมีมากกว่า
ตาคือแพงแต่ว่ากูไปเขาเมมเด้อ
อ๋อ no no no
สิบเจ็ด
โอ้โหจ่ายเงินแพงที่กูเบาเด้อจำคำมันหลอดผ่าได้กูก็หลอดเขาไปได้มันหลอดได้บ่ฮึ
อ่ะไปดูสิมันรอดได้หรือเปล่า
มันมีหม่องหลอดได้บ่ฮึ ปีนเขาแพงที่จะไว้เบิ่งหมอลำบ้านเขาบ่เดียว
นั่นไงหมิวก็ไปลอดรูนี้สิ เนี่ย
เออซ่องมือเอา
เนี่ย เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ยอยากเข้าไปเบิ่งเด้เสียงเงิน
เนี่ยรอดไป
หลอดเข้าไปก็ยังไปเบิ่งมันหมอลำบ้านเขาบ่เออโอเคจ้ะ
สวยมา
สวยมาก
ก สวยมา
สวยมาก
ไหนลองโพสต์ซิโพสต์ใหม่
ก โพสใหม่เพราะ อุ้ยสวยมากสวยมากส
สวยมาก
โอ้โห
วย
เบิ่งขี่ฝ่าบ้านเขาคุณอ่ะ
มันร้อนคุณนัทอยากถ่ายบ้างขอดู
ก่อนขี่ฝ่า
ขี้ฟ้าแปลว่าอะไร
ขี่ฝ่าภาษาตุรกีกลางแปลว่าก้อนเมฆนะคะ งามหลาย
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the
สวัสดีการไทยแลนด์ I love Thailand มากๆจ้า
นู่นข้างหลังเขาไม่สนใจแล้ว
เขาบอกสนใจอย่างค่ะเราจะเขาดึกขอดมาใส่สลับอย่าบอกแห้งสลับที่แล้วค่ะ อุ้ยเราเจอนะน่ะน้ำตกค่ะ น้ำไหลมาค่ะน้ำสีดำเอ้เล่น้ำสีดำคุลุมเหมือนเหมือนซอยอเมดเลยค่ะ
โอ
ที่เขาเอาไปใส่อ้อยแถวบ้านเราอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
น่ะ อุ้ยสวยอุ้ยย่างลงไปข้างล่างก็ได้อุ้ยพอดีเลยนะหาหาน้องกินแรงค่ะมือแรงค่ะหาปลาข้อปลาคาวปลาเอียงก็ว่ากันไป เจอกันค่ะ กูสิป่นปลาเส้นบักพริกละลายเส้นบักพริกป่นนอนแล้วหากินกับผัก
แล้วมึงก็สิโดนจับ
เอาแล้วก็สิถึกจับว่าอุ้ยหมักเล่นแมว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 อะค่ะ
ลองชิมดูสิ
อุ้ยไม่กล้าซิมเดี๋ยวซักตายนะคะ หมักเล็บแมวคือยายมาม่วงบอกว่าหมักเล็บแมวมันเปรี้ยวๆเหมือนกินตัว <laughs> คืองามแท้ปาดสดใสนะดู
สวยมากเลย น้องหมิวทำไมน้ำตกมันเป็นสีเนี้ย
มาดูดิ อ๋อเขาอันนี้ไงเขาเขาตัดอ้อยไฟไหม้แล้วเขาก็ใส่อันนี้มา อ่าซอยอเมดไงซอยอเมดที่เขาใส่อ้อยอ่ะสีน้ำตาลบ้านเฮาอ่ะเขาจะ
ซอยอเมดคืออะไรวะ
เอานะไงที่ว่าเป็นสีแดงๆที่เอาไปใส่อ้อยกลิ่นเหม็นๆเหมือนควยผู้ชายผู้ชายชุมแพควยเหม็นเหมือนผู้ชายชุมแพเลยดูสิโอ้ยไหลมากลัวมันซาปักนาวเนาะคุณอ่ะสิหาปลาได้ยังไงข้าแดงจื้อ
โอ้ยจูบแล้วจูบแล้ว
มึงผู้ชายจูบกันโอ้ยอีอ้วนโอ้ผู้ชายผู้เฒ่านี่นะไม่สวยข้างนอก
ไป
เจ้าของงามข้างนอกปลาสวยเหรอเนี่ยเขาเรียกว่าสวยบอกเป็นผมก็ยังมาแตกปลายกูละเงิดไหลโอ้โอ้โอ้จะเข้าใกล้อะไรเฮ็ดดังมามีห้องมาก่อนอยู่มาแล้ว
เออ ปาด
มาดูหันซีหันมาลีนสิลีนทำอะไรคะลีนโอ้ยดูเจ๊ตาไปดูแล้วดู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 อุ้ยน่าจะไปฆ่าตัวตายแล้วลูก
ไหนอะ
ไปแล้วลูกโอ้โหป่าเรายางไปตรงนู้นป่ะมา
ไปย่างรุดป่าไปย่างรุดป่า
มาค่ะ เดี๋ยวค่ะตามมามีคนจะฆ่าตัวตายหรือว่าจะไปหา จะไปแย่งปลาซิวฉันไปหมกที่แรงนะคะฉันไม่ยอมนะคะ
อ่ะไปค่ะ ว้ายลื่นมากอีผิวกูกลัวลื่น
สมเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย
ฉันจะไม่ยอมให้เขามาแย่งปลาซิวฉันไปหมกมื้อแรงนะคะ
โอ๊ย
นางจ้า
เอาใหม่
นางจ้านางจ้า ซูมไปได้ปะซูมไปปะ
ซูม
นางจ้าทำอะไรโอ้ว่ะกลางหีเลยอ่ะ
อา
โอ้
ปาด
โอ้ my god มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
ไม่เลย
มาแอปเปิลแล้วค่ะ โอ้ยมาแอปเปิล
รู้ได้ไงว่าเป็นแอปเปิล
ก็นี่ไงหน่วยมันอยู่นี่ไงโคโลขี้เล่อยู่เนี่ย อุ้ยมาแอปเปิลตัวไหนป้าด
แอปเปิลนี่หยัง
แอปเปิลเขียวแอปเปิลป้าอุ้ยหน่วยบักไงผุดกสิจับบอกคือเจ้าบ้านเขาเหรอหน่วยละหาร้อยบ้านเขาบอก
อุ้ยอย่าไปหาเด็ดของเขาเด้อ ใช
เหมือนเจอกันกับผู้ใหญ่บ้านนั่นบอยอุ้ยเธอใช่อะไรบางอย่างหลุมศพผู้ใดวะหลุมศพใครลิน
่
ไม่รู้
ซูมไปสิดูสิหลุมศพใคร
บ้านใครบ้านหนูหรือเปล่า
น้ำหวาน หลุมศพบ้านน้ำหวานหรือเปล่าไปค่ะคุณหนีก่อน
หนึ่งสอง
คุณหนีก่อนบ้านใครก็ไม่รู้โอ้ยเมื่อยเอแหละเราเมื่อยค่ะ
เออพักก่อน
นางก่อนนางทักขีตมมานะเอ้ย
พักก่อนพักก่อน
บอกแล้วก็ได้ถามก่อนคนเหนือคนใต้ขี้ตมบ้านเจ้าเอิญอย่างขี้ตม
อะหยัง ขี้ตมคือ
ขี้โครนไงขี้โครน
ขี้โคลนบ้านนี้เรียกขี้โคลน
ขี้โคลน
บ้านเจ้า
บ้านตั้งเหนือเปิ้นฮ้องว่าขี้เปอะเจ้า
ขี้เปอเจ้าอะไรล่ะ
อะไร
ขี้โคลน
อะไรของของหมิวอ่ะ
ขี้โคลน ขี้ตมขี้ตม
ขี้ต้มเหมือนหน้าน้องหมิวบ่
เออแล้วเซินน่ะเซินอย่างเงี้ยเซินน่ะบ้านเรียกว่าอะไรลำธารน้ำเซินน่ะ
โซนคืออะไร
แม่น้ำลำธาร
แม่น้ำแต่แบบว่าแบบเล็กๆอ่ะบ้านฉันเอิ้นว่าเซินสาวชุมแพเอิ้นว่าเซินอันนี้ลำธารอะไรเรียกอะไร
ลำธาร
อ๋อ ตังเหนือเปิ้นก็ฮ้องว่า
แม่น้ำเหรอ
น้ำแม่ น้ำแม่ก็คือน้ำแม่อะไร สมมติว่า น้ำแม่ปิงใช่ไหมแล้วก็คือน้ำแม่ปิงเขาจะเริ่มต้นด้วยคำว่าน้ำก่อน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ล่ะ
น้ำแม่ปิง
คลอง
คลองเฉยๆนี่เหรอ
ถ้าถ้าเล็กๆก็คลองใหญ่
ภาษาใต้เหรอ
ถ้าเอ้ยถ้าใหญ่
แล้วถ้าใหญ่ๆอ่ะ
ๆคลองใหญ่ ถ้าเล็ก ๆ ก็คลองธรรมดา
เอาสำเนียงใต้สิคลอง
คลอง
คลองนี่เหรอพูดใต้ได้เหรอพูดภาษาใต้ได้ไหม
แต่ว่านี่อันนี้ไม่ใหญ่คลองธรรมดา
แรงได้ค่ะ
เลี้ยงได้เออบิบางคนเหนือแล้วเจ้า
อะหยัง
บักแอปเปิลเมื่อกี้กับบักแอปเปิลเลยว่าบักแอปเปิลอ่ะ
แอปเปิลกับแอปเปิลกะ
อ๋อ นั่นไงเห็นบักเขียบความบ้านฉันเออว่าบักเขียบน่ะบักเขียบน่ะต้นน่ะต้นบักเขียบส่องไปดูมันยังบ่เป็นมันยังบ่สูงเออต้นบักเขียบมาเจ้าเอิญหยังมาเจ้าเอิญหยังเอาก็
นี่เหรอ
อะหยังบักเขียบ
บอกไปโลกเขียบ
อะไรวะ
บักเขียบน้อยหน่าไง
อ๋อ
อ๋อ น้อยนา
มันใช่เหรอน้อยน่ะ
เออโอ้ย
อ่าโอเคใช่น้อยน่ะ
น้อยนาก็หลบหลบน้อยนา
น้อยหน่าเหมือนกัน
น้อยนามันฮ้องหลายแบบเจ้าบางบางที่ก็ฮ้องบะแน่
อันนี้ก็ยัง
บางที่ก็ฮ้องอ่ะอะหยังอ่ะ
บะ บอยแฮงบอยแฮง
บะแน่เนี่ย
บะแหน่เอาคือเอิญสั่นวะ
บัน น้อยนานั่นน่ะ
ของฉันเอิญว่าบักเขียบเคยกินบอเวลา เวลาหน่วยมันแข็งแข็งเขาเอาไปบ่มก่อนเราให้มันตาตีเราบิดมาบ่มเขาจะมาแนะนำตัวเป็นแบบระดับมิสแกรนด์ออเหมือนแบบเหมือนมิสแกรนด์นะคะ มาเริ่มค่ะคนแรกค่ะ คนใต้ก่อน
ค่ะคนใต้
มิสแกรนด์อะไรคะ
มิสแกรนด์สงขลาเอาเลย
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ มิสแกรนด์ชุมแพผ่านกเขา
มิสแกรนด์สิงห์บุรี มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เอาต่อเลย
โอ้
มิสแกรนด์ชัยภูมิมาต่อเลยค่ะ
ส่งท้ายด้วย
เออ เออ แอนทามโดนแน่คนเนี้ย
เออเว
โอ
เออ
ไม่ใช่เวเนนะ
้ย
มิสแกรนด์เจียงใหม่จ้า
อ่า
น้องหมิววิ่งซิวิ่งทุ่งหญ้าอะ
โอ้โอ้โอ้ยแรงบ่ได้มาสิไล่เฮาเบิ่งมามันจ้องเราพุ่นน่ะ มาเขามาจ้องเรามาหาหกตัวที่ลุกกัดฉันได้แล้วน่ะ
อุ๊ยสวยจังเลย วิ่งแบบในมิวสิกวิดีโออะหนึ่งสองสามหย่องหย่องอะ
อ้าวโอ้ my god โอ้ผู้ใหญ่นั่นเดี๋ยวเบิ่งเราพุ่นผู้ใหญ่เก็บขยะใส่สูทสบๆคือยังหลวงพ่อแถวหันไปเบิ่งดูเออเอาทางขยะปิดแล้วเออทางขยะปิดหน้าฮ่าฮ่าช่วยด้วยคนเป็นลม
อะเร็ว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 
อะโอ้โหแมงเม่าเต็มเลยค่ะไปคั่วแมลงโอ้แมงเม่าอย่างโอ้มาหลายอุ้ย
แมงอย่างอู้
โอ้ยหินบ่หินหรือแมงเมา
ไม่มันเป็นแมลงมันแดดก็อย่างนี้แหละ
พี่หญิง แมงเมาหรือหินเนี่ย
น้องหญิง
โอ้แป้งบ่ หินหินเข้าตาแมงเมา
ไม่ใช่แมงเม่าเว้ยมันเป็นไอ้นี่
แมงอะไรอะ
อ๋อแมงจริงด้วยเกาะยัง
มันไม่ใช่แมลงเม่ามันเป็นแมลง
เข้าตาฉันน่ะ
มันกอดเสื้อหนู
ยาย
โอ๊ยคัน
ดูด้วยแมงอะไรเข้าตาฉันมา สงสัยจะเป็นแมงคามเข้าตา มือเห็นงาน
ทำสิ
โอ้ยเมื่อยแหละโอ้ย
โอ๊ย
เมื่อยครับเมื่อยแน่ ไป
เมื่อยอะไรทางมันไม่ใช่ชัน
โอ้ยขี่ตมขี่ดินแห้งขี่ดินมุงขี่ดินแห้งเต็มแมงเมากับเต็มแมงค้ามกับดินเข่าตา เมื่อยอะไรไปไปหากินข้าวโอ้ยเขาเข้ามาในเมืองเราค่ะเขาก็สิย่างเขาไปเบิ่งว่าบ้านเขาเป็นไหนแต่ว่าบ้านเขาเงียบเงียบเพราะว่าเป็นเงียบ
ไหนไปดูซิดูต้นไม้สิ อุ้ยผักกาดคะน้า
ขนาดบ้านเขา ของจริงหรือเปล่าดึงดิ
มันกินได้หรอไม่ไม่ได้อันเนี้ยแต่อันเนี้ยกินได
บ้าเหรอ โอ้ยผักกาดตั้งอยู่ผักกาดหินผักกาดหินเนี่ยอันใบยักษ์ผักกาดหิน
้ นี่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 อันนี้ อ่านสิอ่านเร็ว
ไอ้อย่างอ่านบ่ออกแคปแคปอะไรนะอ่านบ่ออกแคปแคปแคป
cabbage แปลว่ากะหล่ำ
แปลว่ากระหล่ำใช่ไหม
ต้นอ่อนมันอะ
อันนี้อย่างเนี่ย
อันนี้ต้องอ่านได้แน่นอน เร็วหนึ่งสองสาม
โบโลโคโล โบโคโลโลโคโล อันนี้อย่างนะผักอีเลิศ
บรอกโคลี
บรอกโคลีนะคะอันนี้ผักอีเลิศค่ะไม่ว่าผักอีเลิศค่ะ
นี่นี่ลาเวนเดอร์
อันนี้ใบเตยสีม่วง อันนี้ก็อันต้นด่างนะคะ ที่ไทยแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ใช
ดังๆอะ
่
เราก็จะรักใส่กระเป๋าไปอุ้ยมองหน้าด้วยกูบรักดอกบอเลยจะซื้อไปตามมาจ้า rice noodle
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องหมิว
อ้าวตอนนี้เขาอยู่ร้านอันอย่างก็ร้านจีนบ่ร้าน
ร้านจีนค่ะ
ร้าน ร้านอะไรของดีร้านอาหารจีนนะคะ
อาหารจีน
New Treasure Garden ค่ะ
อ่า we have
เป็นอาหารจีน
วันเฮาจะไปกินตำบักหุ่งแต่ว่าร้านเขาปิดค่ะร้านตำบักหุ่งเขาปิดร้านไทยบ่มีคนซื้อหลายก็เลย ปิดไปก่อนอุ้ย
เอออุ้ย
โอ้บ่
อะเดี๋ยวสั่งซิและอ่านซิ
เปิดฮอสั่งนะคะ What do you want you want กะเพรากุ้ง
แย่แย่กะเพรากุ้ง
with ข้าว
แย่แย่
โอ้ อ๋ออันคิงเอ่อข้าวเกรียบกุ้งเนาะมีข้าวเกรียบกุ้งหมิวจะเป็น
ข้าวเกรียบกุ้ง สั่งกะเพรากุ้งได้ข้าวเกรียบกุ้ง
เป็นเป็นของหมูกรอบก็แล้วกันเนาะของหมูกรอบเนาะ
โอเคงั้นสั่งไปก่อนนะคะ
เออน้องหวานสั่งอะไร เอามาใส่ละมาอันสาวชัยภูมิค่ะเสิร์ฟมากค่ะ ตักหน่อยๆป้อนดองเลยเออตักหน่อยๆป้อนตักหน่อยเออตักหน่อยๆเออเออหน่อยๆหน่อยๆก็ได้หน่อยๆเออหน่อยๆหน่อยๆเออตักหน่อยๆเออ
พอ พอ เอาเอาเอาถ้วยมาก่อนเลยเอาถ้วยมาก่อนเลย
อ่ะถั่วฉันก่อนอ่ะเอาถั่ว
อ่ะน้อยๆ
เอาน้อยๆนะแม่
ฉันก่อน
เอาแต่ถ้วย
นะ
เจ้าภาพก่อนเหรอ
เจ้าภาพเจ้าภาพ thank you Thank
Thank you so much
you sorry
อ่ะตักไปหน่อยลายเด้อยายเอาตักหน่อยลายเด้อยาย
เกิดไหมฉันอยากให้
เอ้าตักหน่อยๆลายเป็นยังไงฮะ
ตักหน่อยลายบ้างไดวะอ๋อ
สองเม็ดก็พอแล้วไหมอ่ะ
สองเม็ดบ่อิ่มดอก
พอแล้ว
เอาพออิ่มบ่
อันนั้นอะไร
มาอีกแล้ว
เนี่ยสกุลโอเค
อ๋อนี่ต้มตีนไก่อ๋อไม่ใช่ปลาหมึก
อ่าปลาหมึกปลาหมึก
นี่ที่เบสสั่ง
อันนี้ปลาหมึกมาเป็นซีบิดมาเมื่อกี้ปลาหมึกมาแล้วก็ให้เขา
ปลาหมึก
อ่าเธอกินน้อยๆพอ
ทำ ขอบคุณค่ะขอผัด
อุ้ยปลาหมึกน่ากินน่ะ
อ่ะแม่มา
เออ น่ากิน
อืมไม่อยากก็จะหาก็เดี๋ยวคนผู้หญิงก่อนแบบคนคนกี้เราบอกพี่ไก่ไปมันเข้ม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 เราก็คุยไป
หาวชื่อหาวชื่อ
ดันลิ้นเขาของหูจังจื้อ
มิวต้องบอกว่าหาว
เห่าจื้อเลยบักหน้าหวดใจเราไปกับกับจะพูดจุกก่อนโอ้เผ็ดตาแห้งโอ้สมสมสม
เรื่องนี้
ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะ
อ่ะบินมาแล้วค่ะ
ทั้งหมดถูกมากเลยค่ะ
เบ
เท่าไหร่คะน้องหมิว
ความสำเร็จ ความสำเร็จในชีวิตของคุณต้องหามาได้ด้วยความพยายามอย่าง
สิบเจ็ดปอนด์เองที่เป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ
ก็
หก
จริงจัง
ประมาณสองพันสี่สองพันห้า
สี่ยี่สิบแปด สามพันสี่
ต้องพยายาม
หก
ไม่ถึง
คือ
สี่ยี่สิบสี่แล้วโอ้หก
พึ่งผีแตกจาก
ไม่
สี่ยี่สิบอ๋อไม่ถึงไม่ถึง
สติอะไรไม่ได้เลย
ถึง
สามพันก็ชิวๆเนาะ
มื้อนี้ต้องขอบคุณมาดามหมิวนะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much
เออ กินผสมเกียงแล้วหนึ่ง โอเค เจอกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
น้องหมิวทำไร
ฉี่อยู่
เอาก็ไหนบอกว่าจะฉี่ไง
ฉี่แล้วตดแตกใช่ไหม
เอา
เยี่ยวไปเยี่ยวมาตดแตกแล้วขี้ไหลดอกเอ้ย มีคนข้างนอกไหม ถ้าควบคุมไม่ได้ฉันจะวิ่ง โอ้ยเบนฉี่ให้ผมแต่ตดจะซื้อขี่ไรพ่อไหม?